ประธานาธิบดีของชิลีเนี่ยได้เตรียมแผนที่จะเปลี่ยนอุตสาหกรรมลิเธียมทั้งหมดนะครับในประเทศให้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของภาครัฐครับผมก็จากการต้องการนะครับยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับฐานการผลิตรถยนต์ฐานการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ตอนนี้หลายคนคาดหวังอยากจะครอบครองและสิ่งที่ต้องครอบครองอันดับหนึ่งที่สำคัญก็คือเจ้าวัตถุดิบนั่นเองครับผมสำหรับประเทศชิลีนะครับมีความสำคัญอย่างมากครับกับเรื่องของ supply chain battery เพราะว่ามีปริมาณสำรองของแร่ลิเธียมอยู่มากที่สุดนะครับแล้วก็มีกำลังการผลิตลิเธียมต่อปีเป็นอันดับสองของโลกครับผมก็เป็นเหตุให้เกิดการออกมาตรการใหม่ที่จะทำให้ลิเธียมนะครับเป็นแร่สำคัญของรัฐนะครับผมและต้องกลายเป็นอุตสาหกรรมของรัฐโดยตรงครับผมข้อมูลจากเว็บไซต์รอยเตอร์ครับก็ระบุว่าประธานาธิบดีเกเบรียลบอริกครับผมประธานาธิบดีของชิลีเนี่ยเห็นโอกาสที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็เห็นความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปควบคุมนะครับซึ่ง ก็ได้กล่าวว่าแผนการนี้ครับทำขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงการปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมภายในประเทศให้มากขึ้นให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการสร้างบริษัทใหม่ของรัฐบาลนะครับแยกขึ้นมาสร้างบริษัทเพิ่มขึ้นเพื่อใช้ในการดูแลบริหารจัดการการผลิตโลหะสำหรับแบตเตอรี่ไฟฟ้านั่นเองครับสิ่งนี้ครับจะทำให้การออกสัญญาลิเธียมในอนาคตจะต้องเป็นความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนร่วมกันโดยที่มีภาครัฐเป็นผู้ควบคุมนะพูดง่ายๆก็คือภาครัฐนี่แหละเบ็ดเสร็จเลยนะครับในการจัดการตัดสินใจต่างๆครับผมสำหรับสัญญาลิเธียมที่มีในปัจจุบันนะทางประธานาธิบดีก็ระบุว่ารัฐบาลก็จะยังไม่ได้ไปยุติอะไรนะครับก็จะปล่อยให้สัญญาดำเนินการไปจนจบนะครับแล้วก็คาดหวังนะว่าบริษัทต่างๆนี่ก็จะเปิดให้ภาครัฐเนี่ยเข้าไปร่วมเจรจาแล้วก็ออกแบบสัญญาก่อนที่สัญญาในปัจจุบันนี้มันจะหมดลงนะครับก็ร่างนี้ครับก็จะถูกนำเสนอต่อสภานิติบัญญัตินะในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นั่นเองครับซึ่งด้วยความที่ชิลีนะเป็นแหล่งสำรองของลิเธียมอันดับสองของโลกเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะทำให้เกิดผลกระทบนะครับในทางบวกทางลบต่างๆทำให้เกิดท่าทีต่างๆเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์นะว่าจะมีท่าทีต่อการเข้าไปทำสัญญาหรือเข้าไปร่วมลงทุนต่างๆในชิลีอย่างไรนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับผม